ว้าว
เชื่อมือไหม
น่ากินมาก
มา เชื่อกูเชื่อ
ว้าว สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ Kiatnamkin ครับผม เราไปทั่วถิ่นหากินกับชาวบ้านครับผม วันนี้ครับ วันหยุด มีรายการกินเกิดขึ้นที่เถียงนาอีกแล้วครับผม สายเนื้ออย่าลืมครับ สายเนื้ออย่าลืมอย่าพลาดครับวันนี้ครับ สายกินเนื้อ วันนี้จะมีการจุกันซอยกัน ก้อย ไปกันเลย โอ้ มื้อนี้ครับ เขาจะเฮ็ดก้อย ก้อยแบบฟักนะ บ่ได้ก้อยเป็นตอนได้มื้อนี้ บ่มีแข้วนะครับแต่ละคน อายุเข้าเลข 4 แล้ว <laughs> เข้าเลข 4 แล้ว บ่มีแข้วจักคน อื่นลุด อื่นลุด ได้เนื้อมาจากโลด้วยนี่ ฮะ
ครึ่งโล
ครึ่งโล อ๋อ แพงเนาะ คุมนี้เนาะ ครึ่งโลในน้อยเดียว เนื้อก้อย
160 บาท
มีเลือดนะบอกแถมเลือด
เลือดเดี๋ยวขอเอาเลือดก็ได้
โอ้ตับได้หลายถือว่าได้หลายเลยครึ่งโลได้ตับหลาย นี่ผ้าคีริ้ว นั่นเศษ อันนั้นดอกจอกคันแทนา ถือว่าโอเคอยู่ เพียในเพียผสมนั่นนี่เนาะ
สมน้ำเมืองเลยน้ำหลายวิลุมคู่ตักเอาคือคู่นี่เขาเอาคู่เอาถ้วยตักเอา
เอาไว้ลงต้มเอามันบุกตาดอก
ต้มเอาต้มสุดแล้ว
ขอครัวลงทุนครัวเองครับวันนี้ครับเพื่อเพิ่มความอรรถรส ในการกินมันหอมดีกว่าไปซื้อเอาเพราะแบ่งขายมัน คล้ายๆมันหยาเนาะ มันหยามันแงะ นี่ครัวเองครับผม หอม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 ธรรมชาติ เข้ากัน เป็นกอเลยฝนก็ยังตกอยู่พี่น้อง ลมก็ลม ฝนยังตกเต็ก
ฝนจะไล่ไฟไหมฝนเลย
ตุลาเนี่ยตกอยู่ นี่ตกฮอต พอคอนสาคนบ่
ตับคุณสิ
เอา
เอาตับเนี่ย
ใส่เป็นตาดู
แต่เป็นตา
โอ้ย
หาตับ
ล้างคอก่อน
บ่ขม
แม่นบ่ บีก็ไม่เอามาเด้ใส่อีกไหม
มันบ่เค็มมันบ่มีน้ำปลา
บีก็เค็มนี่เหรอ มันเค็มอยู่แล้วบีนะ
เกลือมันบ่นั่นแหละมันให้น้ำปลาอย่างไร
โอเคโอเคโอเค
เหรอ
กินไว้ก่อนเดี๋ยว มันจะมาตามหลังตรงน้ำปลา ใกล้ๆบ้านนี่
เด้นี่ นี่ เดี๋ยว
โอ้หวานอยู่ว่ะตับว่ะ
นี่ เดี๋ยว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 
ตับหวานหวานว่ะโอ้ดีการว่ะ
สดเนาะ
นี่เด้นี่นี่ ขอบๆนะเออ
นี่เหรอ นี่มันข้างใน
อันนั้นน้ำอ่ะ
มันหวานอยู่ว่ะตับว่ะ
เชื่อมาแต่ไต้หวันอยู่ไต้หวันคือบ่ค่อยกินซะ เป็นหยัง
งัวบ่คือกันเนาะ
หมายถึงว่างัวเขามีพิษบ่
บ่ มันบ่หอมคืองัวบ้านเฮาเลย
งัวโคขุนเนาะ
มันเป็นงัวแบบ จักหัวไปสั่ง
มันไผก็ว่าคือกันบอกว่ามันบ่หอม
อืม
แม่นบ่งัวได้สิหอมมีเหม็นอะไรข้าวอะไรงัว
อืม ลิ้นมันบ่คือกันเนาะ
โอเคโอเค ขึ้นมาไต้หวันครับอยู่ไต้หวันบ่ค่อยกินพุ่นวะ
บ่กินได้ดิบว่ะ
บ่กินเลย มาเมืองไทยจังสิ จะขอ
นี่นะหน้าลุงน่ะ
ลอง บ่ ได้กินเหิงแล้วบ่ได้กินโดนแล้ว
นี่นี่นี่เอาดิตักให้
ไอ้
มาแต่ไต้หวันโอ้โห ตาก็บ่เห็นหุ่งก็อยากกิน
เออ
<laughs> ให้หลานตักให้อีก
ดิบเลย
กินดอก
ดิบเลย
สิกินอยู่ดอกยังบ่อิ่ม เอามาก็ยังบ่อิ่ม
เอาคือว่ากินอิ่มเดี๋ยวบ่กินหมด อืม
นุ่มบ่
อืมนุ่ม
แต่มันบ่สดปานใดมัน
บ่มันลวกแล้วบ่แม่น
ผมหมายถึงว่าเขาซื้อออกมาแต่แมคโครนี่นะ
อืม
ที่เขาฟอกเรียบร้อยเลย ที่มากับมันก็มีแต่มันสิยากกว่ามันหมด ลองดูฮะ
นี่อันนี้
เออที่มากับมันนะ
ให้มันยับ
มาชุดเดียวกัน
ยับ แต่มันสดนั่นมันแซ่บดอก
อืม
อืม
มันมีกลิ่นของงัวนะ
อืมมันกินแล้ว
อันนี้มันมีกลิ่นเนี่ยอันนี้สีขาวๆนี่บ่มีกลิ่นเลย ไม่มีความคาว เนาะรอจังมี
เสือร้องไห้
สองรายการบ่นี่ทั้งสุกทั้งดิบบ่
เสือ ร้องไห้
ทั้งสุกทั้งดิบครับใครสิเลือกกิน สุกใครสิเลือกกินดิบก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ ความมักความชอบ
อีกตัวนี้น้อยตัวใหญ่เปลือกบ่
โอ้ยยันได้เปลือง สิกินหมดอยู่บ่นี่ฮะยันได้เททิ่มนี่ บ่หมดแล้วเททิ่มเลยบ่ซั่นก็เทให้หมาขาวนะ
หมาอย่าหุม
มาอยู่ <laughs> มาอยู่
อันนี้เป็นเนื้อ ส่วนสะโพกแม่นบ่ ติดมันพร้อมนี่
มันจะผูกติดมัน
อย่างน้ำตกจักหน่อย หอมหอมหอม เลือดปริมปริม นี่จะเอามาก้อยครับ โบเฮสเต็กครับผม โมมีโรสแมรี่บ่มี น้ำสเต็กครับ
น้ำสต๊อกนี่
น้ำสเต็ก น้ำสต๊อกก็ตั้งหักน้ำซุปนะ โอ้ มีเดียมมีเดียมแร ว้าว
เชื่อมือไหม
น่ากินมาก
บ้า เสียกูเสียมองกู
โอ้ หิวเลย ฮะ บ้านมือ
คนหายยังบ่ได้
ของไผ
ของลุง มันคนหาย
เน็ตหมดเหรอ เปิดเน็ตใหม่ YouTube YouTube
ขมๆเลยครับพี่น้อง นัวไปเลย นัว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  ขออนุญาตใส่มือ กินเลือดกันทุกคนหมดนี่
กินกูกินขี้
ดอยกินบ่เลือด ฮะ โดนแบงค์แบงค์ถ้าบ่กินเลือดก็แบงค์
ไม่ออกเลย
ฮะ
ใช้จานเหรอ ใช้สีนี้นะงาม
ถ้วยบ่ใส่ถ้วยบ่
ถ้วยอันนี้
หมายถึงใส่จานดีกว่ามั้งมันเยอะ
จานไหนจาน จาน
อ๋อ สำหรับคนไม่กินเลือดครับ
นี่นี่อ่ะ สวย สวย
ว้าว
ผักก็ไม่ใช่หมดว่ะ
นี่ขอยัดซิมก็เลือดเขาจะเอา ใส่ น้ำปลามาก่อน
เลือดอะไร
ไม่ใส่
เลือดสดสด
ผมยังไม่ได้ครับ หมดขวด มาพักหมดเหรอ เอาคั่วกับพอ
ต้ม ลืมไว้ใส่ต้มหน่อยนึงตัดอย่างเงี้ย มีผักใส่ต้มดู
จานมาเนี่ย
จานไหน จานได้นี่
โอเค เข้าเที่ยงเข้าเที่ยง
เที่ยงเลย
อีกชั่วโมงนึงเที่ยง
เข้าเช้าจน
อีก10 นาที อืมเนาะ
ชั่วโมงชั่วโมง
ไม่มาบอกจริงดิ
อยู่ส่วนผม
ตอนนี้สะใจจะตอนนี้
สุดยอดเลย
มันไข่ซอย
งึดเลย
มันไข่ซอยวะน่ะ
กูนี่
กินปุ๊บมันว่าเจ้าของกินปุ๊บเลย
ต้มรส
ว่ากูซอยขาด
อืม
ไม่
แจ๋ง
นี่ น้ำตก
ควรเข้ากองใดเนี่ยโบดีได้
เป็นหยัง
อันนี้เหรอ
สมเด็จมัน
สดน้ำบ่
สดน้ำนี่โอ้
มันแซ่บ
น้ำมันขมดีเนี่ย
ตรงกลางพอดี
ไป
อืม
เจ็บ
ตับเสียงมัน
ตับมา มึงสองต้น
หาตับด้วยนี่
มันมีหรอก มีชุดน้อย
เห็นแล้วตอนนึง
ตับหวานหวานมา หวานข้างอยู่เลย
น้ำต้มก็แซ่บแซ่บ
ครับ
ขมอำลำ นี่บตับ
ก็ไปกินตับ มันอยู่จานนี้ไปหลาย
มันหอมเพียนมันได้การวะ
หอมแต่เพียบ่
งัวไต้หวันบ่หอม หญ้าครับหญ้าไต้หวันบ่ดี
บ่มี บ่มีบ่มี
ฮะ
บ่มีหญ้าให้กินบ่
บ่มี
เนี่ยกูเข้ามาแล้ว
บ่มีเพียบ่มีเพียเขาบ่ได้เอาเพียเนี่ย
แสดงว่างัวบ่กินหญ้าบ่
กินเพื่อนเนี่ยแต่เขาบ่ได้เอาเพียไว้นะเขาบ่กิน
กินแบบ
แล้วร้านอาหารไทยเขาเอาใส่เพีย
บ่มี
บ้ากูไปกินกูเลยเพี้ยด้วยเลยอ่ะ
บ่มีบ่มี กูไปกินบ่มีจักเทื่อ
มึงไปอยู่ที่โพวเลยกูทำเนี่ย
ฮะเขาบ่เฮ็ดเพียให้กูกินจักเทื่อเนาะ ดีมีเขาใส่ดีมันนี่มีอยู่แต่เพียมันนี่บ่มี ดีก็บีขวดไปนี่เลย
เพี้ยก็มี
มีจักอยู่เสกูบ่เห็นบ่เคยเห็นจักเทื่อ แต่กูบ่ค่อยกินประเด็นนะ
ทางเมียวรี่กูไป
เขาแสวงหามันสิมีอยู่ดอกแต่กูบ่ค่อยเรื่องตัวนี้กูบ่ค่อยนะ
ตัวเครื่องในเขาว่าให้เขาฟรีบันเนี่ย
บ่มีดอกคุมื้อนี้มีแต่เสียเงินหมดเนี่ย
ซื้อบอก
ซื้อมันเดี๋ยวนี้ ตะโกนหน้ากากหมูซื้อเขายัง
เหรอกินให้ฟรี
ซื้อเนื้อเขายังแถมเดี๋ยวนี้เมื่อย100กว่าบาทหน้ากากหมู มีแต่150 180 180
ขายหมดเลย
ขายหมดคุมื้อนี้
หรือบัวขาดเลย
แต่ก่อนบ่ขายตัวนี้ขาย
เครื่องในโอ้กูเลยห้องไปเอา
หึ
หอม
หอม
เนื้อมันย่างมันกินหอมหอม
เอาเด้อคนไต้หวันบ่เคยกินครับ เนื้อหลายเด้อ
เนื้องัวมันก็บ่คือกันเนื้อบ่คือกันอีหลี เนื้อมันต่างกันตั้งหลายเนาะ เขาย่างมันยังมีกลิ่นเนื้อแบบมันหอมเลยเดี๋ยวมันกลิ่นมันบ่คือกันไหนกลิ่นมันบ่หอม
งัวไต้หวันบ่ได้ออกกำลังกายเนาะ
อยู่แต่ในมองคอกดิ
อืม
เออสิแม่นมีส่วนเนาะ
ขี้ก็บ่เหม็นงัวบ้านนั่นน่ะ
ไปสิมีส่วน
แสดงว่าเอาขี้ให้น้ำหอม
ส่งขายมาเมืองไทยแล้วเนาะ
เนื้อมันที่หอมกันในเนื้องัวบ้านเฮากับเนื้องัวบ้านนั้นไหม
น้ำหอมขี้งัว
มันต่างกันอีหลีนะ ถ้ามาเพชรก็บ่กินบางในเพชรนี่
อืมเจอแล้ว เจอตับแล้ว
ตับหวานดีว่ะโอ้ ตั้งกันตั้งหลายนี่ กินเข้าไปรู้สึกเลยว่ามันแบบ ถึงเป็นเบาหวานกินตับหลายบ่ได้มันหวาน
กินขมๆเหรอ บ่หวานเหรอ
ซื้อแต่ตับมันมากินบ่นี่ จำเผ็ดเจียวบ่นี่มีในการเจ้าจะเอาเผ็ดหลายเด้อเผ็ดมันบ่แซ่บ
เผ็ดบ่นี่
บ่เผ็ด
อิ่มแล้วบ่ป้าบ่ตี
กินเขากินจริงอย่างที่ป้าอย่าง
เฮ้ยผักใส่ยังกินบ่กิน
นี่
บ่
โอ้นี่นู่นที่นู่นกว่า
โอ้ก้อยยังขมกินบักไส้เข้าไปอีก
ใส่มันใหญ่พ้น
นี่ไหน
ลุงเหงาเลยลุง
มักใส่น้อยนะ
มันบ่มีแต่รุ่นนี้
ลุงเนี่ยเลยยังน้องก็
เอาไปอ้อมใส่ ไอ้เครียดเนาะ
ใส่เขียด
แซ่บเลย
ใส่กบ
อ้อมเครียดครับ
เชฟไหม เส้นเนื้อไม่เนื้อเส้นเนื้อกันเชฟไหม ครับมันจะขมอำลำเลยมั้ย
โอ้โห
แก้วมันใส
เทียบดีพี่น้องเลย ไว้ตัวนะครับ
ซี่อันนี้ก็ต้องอันนี้เหรอวะ ใคร
สาว
นี่
อันยอง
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 สิ่งว่าอันยอง
รถรับสายรับสายเลย
ครับ
รับสายเลยมันอยู่นี่รับรถ แค่ละ
กินผักเลย
มันจะเปลือกมันนะ
บุกินผัก
บอก
ผมผ่านง่ายอยู่
มาเลย
ไปเถอะ
ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ กินมาใกล้สิหมดแล้ว ก็จะขอปิดคลิปวันแค่นี้ครับพี่น้อง แซ่บอะไรมื้อนี้ ปิดคลิปไปกินต่อครับ <laughs> ไปแล้วปิดคลิปแล้วสิ ทิมไหน กินแล้วกินต่อ ขอบคุณที่ติดตามทุกคนที่ กดไลค์ครับผม กด Subscribe หรือกดแชร์ครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนที่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ